มาแล้วมาแล้วจ้ารีบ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  รีบด่วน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  กลัวน้องๆไม่ทัน ทำตามใจน้องๆนะคะ เนี่ย2ดาวรวม3รัดด้วยนะคะรัดอยู่ในนี้เลย จะวิ่งจะรูด48นะคะทั้ง3รัดเลยปกตินะ0มามากกว่าเพื่อนแต่ ชอบ4ด้วยอ่ะชอบ4มี5นะวันนี้นะ <laughs> ตั้งแต่ทำมา5มาน้อยมากนะคะ เนี่ยภาวนาขอให้มา48เนี่ย3รัดเลยนะคะ แต่ที่จริง0ก็ชอบนะถ้าใครจะวิ่งรูด0ก็ได้นะ แต่เน้นๆไปที่ ว้ายตายแล้ว3ตัวยังไม่ได้ทำให้เลย เอาไหมคะน้องๆ3ตัว นะทำให้แป๊บเดียว ได้แล้ว เอาคร่าวๆเนาะเอาคร่าวๆเนาะ0 0อะไรล่ะ045โอ้ยเขียนไอ้นั่นมาเนี่ย045 046 048แล้วก็056 05เอายังไม่เขียนเลย05 058เอาอีก0ไหมคะ058ยังมี0อะไรเลย068เนาะ เอาทุกตัวก็ดีเนาะกลัวหลุด068แล้วทีนี้เอาย่อมๆเอาแบบอย่างนี้เลยง่ายๆไปเลย4 5 6 5 6 8 5 6 8แล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งเนาะ468เนาะ468โอ้10ตัวพอดีเลยค่ะใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9อ่ะแค่นี้ก็พอแล้วมั้งเนาะ ขอให้รวยๆแตกๆปังๆนะคะน้องๆค่ะ ลืมเขียนรีบจัดรีบจัดนี่เขียนให้แล้ว สวยไม่สวยก็ว่ากันไปเนาะ นะคะ เนี่ยค่ะนี่เอาพี่ให้เด่นไปทั้งสองไอ้นั่นเลยนะ พี่ไม่อยากจะแยกแล้วแยกเดี๋ยวมันก็ มันรังเลเนาะเราเนาะเพราะว่ามันหวยชุดเดียวกัน ถ้าจะมาขอให้มาทั้งสองนี่นะ แต่ถ้ามาอันแรกแล้วเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนให้นะ จะเปลี่ยนพี่จะเข้าไปดูอยู่ ดาวีนะถ้าใครทันก็ทันนะ อย่าเพิ่งเล่นไอ้นี้ก็ได้ปกติอย่าเพิ่งเล่นก็ได้เอาดาวีไปก่อน48นะ ถ้ามาทั้งบนทั้งล่างหรือว่ามาทั้งสองตัวนี้เข้าทั้งสองตัวเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนให้อีก นะ ถ้ามาครบกันทั้งสองตัว ชุดแรกนี้ก็ เดี๋ยวพี่เปลี่ยนให้ ถ้ายังไม่มาทั้งไม่ครบทั้งสองตัว เล่นตัวนี้ไปเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ พี่ก็ชอบศูนย์ด้วยนะศูนย์ก็มีแต่ว่า เอาตัวใหม่มั่งเอาไปจับคู่เล่นรัดดีกว่าเนาะสามรัฐดีกว่าเนาะเข้าแน่นอนค่ะ เน้นที่รัสเซียนะคะ คู่เจาะเน้นที่รัสเซีย แต่ว่าคิดว่าเข้าทุกรัฐนะคะ เนี่ยรูดวิ่งได้เลย48นะคะ มาแน่ๆวันนี้ภาวนาค่ะ เพราะว่าไอ้นั่นเราไม่มา เพราะว่านอยเราไม่มา8วันนี้ยังไง3รัฐก็ต้องมา ประมาณนี้ค่ะน้องๆกลัวไม่ทัน ขอบคุณนะคะที่ติดตามชม นะพี่ก็ยังลุ้นช่วยน้องๆทั้งวันละค่ะ ทุกวันละค่ะ แต่ว่าช่วงนี้งานเยอะนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะน้องๆ